น้องบัวชาแนล
สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับน้องบัวชาแนล วันนี้นะครับน้องบัวจะเดินกีฬาสีด้วยแหละ กำลังแต่งหน้าอยู่นะครับ แม่นั่งกำกับไว้นะ นี่ นี่มาแต่งหน้ากันเยอะเลยนะครับ
หลับตา ไปหน่อยดูดีค่ะนี่
แต่งหน้าครั้งแรกเลยนะ นี่นะครับน้องละอานะเพื่อนน้องบัวนะครับ
ยางสองเส้น ใช้คุณพ่อแล้ว เอาสีอะไรดีคะ เอาสีอะไรให้ นั่นน่ะ รีวิวให้ช่างด้วยน่ะ
นี่นะครับ น้องบัวแต่งหน้าจะเสร็จแล้ว ต่อไปน้องบัวจะแต่งตัวแล้วนะครับผม โอ้ น่ารักจังเลย
ซื้อสีติดไว้ ต้องสีสีใช่ไหมใช่ อืม
นี่นะครับ เหมือนเหมือนนะเลย ยิ้มเลยค่ะ นี่นะครับน้องบัวกำลังแต่งตัวอยู่นะ
แล้วอันนี้มันคืออะไร
ใส่ซ้อนไปอีกรอบหนึ่งครับแม่ ครับใส่ทับไปครับ
โครงอะเหรอ
ครับผม มันเป็นสองชั้นครับ
เข้ามาแน่ เข้า แปดห้า จัดเต็มมากค่ะ
ทำไมโรงเรียนนี้เราถูกแพงจัง
อืม
มี อนุบาลสอง พันห้า
แล้วใช่ใช่เจอพันห้าแล้วก็
สองชั้น น่ารักจังเลย ครั้งแรกนะครับ โดนลุมเลย
หนักไหมหนักไหมลูก
ตอนนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณยายนะครับกำลัง
เอานิ้วสอด นิ้วสอดมาแบบ
นี่นะครับมาส่งน้องบัวนะครับเดินขบวนนะ
นี่เดี๋ยวอันนี้ไม่ถูกเดี๋ยวเราเอานิ้วแม่นิ้วสอดเข้าไปก่อนแล้วค่อยดึง
นี่นะครับ กำลังใส่ถุงมือให้น้องบัวนะครับ ตอนนี้นะครับน้องบัวนะครับกำลังจะเดินมาที่ห้อง ที่ห้องเรียนน้องบัวนะครับ จะเจอคุณครูแล้วนะครับ
อันนี้อีกสองปีค่ะเดี๋ยวมา
นี่ห้องคุณครู
สวัสดีค่ะ ต้องต้องต้องเอาขึ้นมาอีกหรือว่าปล่อยยาว
ไปลูกไป ถ่ายรูปยังถ่ายรูปยัง
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
ไปถ่ายกับใบบุญไหมล่ะอยู่ในห้องลูก พระดามาแล้วไปลูกไปไปห้องไหน
ไปแล้วครับ น้องบัวไปกับคุณครูนะ ปีแรกของน้องบัวนะครับ
ลูกใครเนี่ยสวยจังเลย
เนี่ย
สวยจังเลย
คุณครูสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ต้องถอดลูกรองเท้าไม่ต้องถอดเข้าไปเลย
ใช่ครับ นี่นะครับเด็กๆดามเมเยอร์นะครับมาแล้วนะนี่แฟนซีครับ
หน้านานไหม
ผู้บริหารเพื่อช่วยอนุบาลแล้วก็ประถมก็คือท่านผ
ตอนนี้นะครับน้องบัว เนี่ย เตรียมเดินขบวนแล้วนะครับ นี่นะครับ น้องบัวกำลังเดินอยู่นะ เป็นครั้งแรกของน้องบัวนะครับในงานกีฬาสีนะ ก็จะมีเขินๆบ้างนะครับ
แล้วก็คุณครูนะคะบริหารทั้งประถมแล้วก็อนุบาล จะเห็นว่าสองสามปีข้างหลังนี้นะคะ
เดินตรงกลางลูกน้องบัวเดินตรงกลาง
ทั้งสถานที่นะคะสถานที่ทั้งเทคโนโลยีและวิชาการ เด่นขึ้นอย่างชัดเจนนะคะเด่นขึ้นอย่างชัดเจนเอาแล้วนะคะ สีฟ้าคืออนุบาลสอง ค่ะอนุบาลสองกระพงคุณครูละอองดาวเพ็ญพันนา คุณครูดวงกมลบุญมีคุณครูเบญญาภามณีวงศ์นอกจากครูประจำวิชาการของเราแล้ว
แม่แม่แม่อยู่ ไหนลูกเราอะ
สวยนะ สวยจริง
นี่นะครับ นี่นะครับน้องบัวนะครับนี่อยู่ในขบวนนะ
นะเดี๋ยวนี้จะต้องทาง ตรงนี้ขวางหรือเปล่าคุณครูมาดูแลคุณครูนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องทำในทางนี้เราไม่ออกหลังจากที่เราซ้อมแล้ว ต่อจากกองกลาง ขอโทษจริงๆลูกคุณครูไม่ได้ดึงประถมมาช่วยขอโทษลูกเพราะเมื่อวานที่ยังซ้อมก็ ไม่ได้คำนึงถึงเรื่องนี้นะคะขอโทษจริงๆลูก
นี่นะครับตอนนี้ครับน้องบัวกำลังจะไปตั้งขบวนนะครับ
มาน้องบัวเดินมาลูกมา
ไปลูกเดินตามคุณครูไปเลยค่ะ
อ่ะไป อย่างนั้นแหละ
นี่นะครับ น้องบัวนะครับกำลังเดิน นี่นะครับ น้องบัวนะครับ <laughs> คุณแม่เดินจูงแล้วตอนเนี้ยเหนื่อยมาก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แม่ไม่ได้นะ เข้าไงเข้าไง
มีเขตหนึ่งขึ้นแท่นรับทำความเคารพจากนักกีฬา
นี่นะครับ
กองเชียร์และขบวนพาเลสและรับฟังคำกล่าวรายงาน
ภารกิจของน้องบัวนะครับวันนี้สำเร็จแล้วนะในการเดินขบวนนะครับ
ทุกท่านบนเวทีครับ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องน้องบัว Channel ด้วยนะ เนี่ย ตรงนี้แหละ
นี่นะ
อ่า ตรงนี้แหละ
รอเขาก่อน แม่เอาน้ำให้
นะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ
เพื่อนตามมา เอ่ยมา อ่ะน้ำเปล่า
ไปแล้วนะ ครับ น้องบัวอยู่ตรงนู้นนะ เนี่ย
ไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องน้องบัว Channel ด้วยนะคะ